คุณผู้ชมครับส่วนความคืบหน้านะฮะกรณีที่เมื่อวานนี้นะครับมีกลุ่มผู้ชุมนุมนี่ก็ไปทวงถามนะฮะกรณีที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ผู้ชุมนุมเนี่ยถูกทหารนอกเครื่องแบบนั้นล็อกคอนะฮะที่บริเวณกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์นะครับปรากฏว่าเรื่องนี้นะฮะคุณศรีสุวรรณจรรยาก็มองว่าการที่ไปสาดสีใส่ป้ายเมื่อวานนี้มีความผิดนะครับอย่างน้อยสี่ข้อหาครับ เรื่องนี้นะครับที่คุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยพูดถึงนะฮะกรณีที่เมื่อวานนี้ครับเป็นภาพที่ออกมา คือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าไปทวงถามความคืบหน้า การลงโทษพลทหารนอกเครื่องแบบที่ล็อกคอประชาชน ที่เขาไปให้กำลังใจกลุ่มไอลอเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเนี่ยคือไม่มีตัวแทนนะฮะออกมาชี้แจงความคืบหน้าแต่อย่างใดก็เลยทำให้ผู้ชุมนุมนั้นไม่พอใจแล้วก็มีการสาดสีเข้าไปนะฮะภายในแล้วก็ละเลงที่ป้ายของกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.เตาปูนกว่า ยี่สิบ นาย เรื่องนี้คุณศรีสุวรรณบอกว่าอย่างน้อยๆนะฮะมีความผิด สี่ ข้อหา หนึ่ง ก็คือความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท สอง ครับความผิดพรบรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สิบสอง สาม ครับเป็นการฝ่าฝืนมาตรา สิบแปด ขอไปครับมาตรา แปด วงเล็บ หนึ่ง ตามพรบการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะว่าต้องมีการแจ้งนะฮะตำรวจเนี่ยขออนุญาตล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ข้อที่สี่นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าจริงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมได้ทันที หรือหลังจากนี้นะครับผบ.ของกองพันทหารม้าที่สี่นะครับก็จะสามารถ มอบหมายให้นายทหารนะครับไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับแกนนำม็อบได้ และถ้าหากไม่มีใครไปแจ้งความร้องทุกข์นั้นนะครับก็อาจจะมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ได้ อันนี้เป็นมุมมองของคุณศรีสุวรรณนะครับในเรื่องนี้เองนะครับผู้สื่อข่าวไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่า ก็ไม่รู้ก็เขาเข้าไปนะฮะต้องดูว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายอะไรเขาก็ต้องการอย่างนั้นแต่ว่าคุยกันดีกว่าพูดกันให้รู้เรื่องดีกว่าไม่มีอะไรหรอกก็คุยกันพลเอกประวิตรบอกแบบนี้ส่วนกระแสข่าวเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติพลเอกประวิตรปฏิเสธที่จะตอบคำถามโดยระบุว่ากระแสเนี่ยเอามาจากไหนเอาข่าวมาจากไหนก็ไปให้ไปถามคนที่ให้ข่าวพลเอกประวิตรบอกแบบนี้นะครับ